สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัตน์นักธรรมชมมาที่วัดสุทัศนเทพพวรารามกรุงเทพมหาคนครค่ะไปร,ะรับชมการเทศนาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระเทศปฏิพานวาทีผู้ช่วยเจ้าอา,าวาสวัดสุทัศนเทพพวลารามในตอนวาจาสะท้อนจิตใจ,จนําเสนอเป็นตอนที่สองนะคะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ตัสะพะขาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมา สัมพุทธะหทยศสะสัิสีวาจาติอีนักบัตรนี้อัตมภาพจะได้แสดงพระสธรรมเทศนาอธิบายภาษสิทที่ยกเป็นพระบาลีในเบื้องต้นว่าหทยศสะสัิสีวาจา แปลว่าวาจาสะท้อนจิตใจได้แสดงไปแล้วหนึ่งตอนเขาได้ยาวแล้วท่านยาวซึ่งท่านสามารถจะย้อนดูคนได้ดูอะไรมาดูให้มันกระจ่างแจ้งเพื่อะให้เราได้เป็นประโยชน์อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ก็จะไปดูมัน แค่ที่เป็นประโยชน์นี่ก็ตาแทบแตกแล้วท่านอาตมาเนี่ยถ้าเช้าขึ้นมานะถ้าดูโทรศัพท์มือถือจําเป็นต้องคนโอ้โหปริษท่านปริษเลยก็แล้วกันนะ่ะที่ห้องต้องมีไอไ้แว่น,วน,วนล่าลาอะไรวิชันตรงราชเทวีนะ่ยเฮียก็ตัดมาถว,าว่าข้าวท่านเอาไว้จําเป็นดูโทรศัพท์มือถือเพราะแสงมันเข้าสาดเข้าตาท่าน แล้วว่าท่านปวดโลคตาท่านจะทําอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เราก็คุยกันเป็นประโยชน์เรื่องวาจาสะท้อนจิตใจ<ม>คราที่แล้วได้กล่าวถึงวาจาทุพาสิทิบอกปากไม่ดีทุพาสิทว่าปากไม่ดีคืออะไรบนว่านินทาดา่าประจานิืมไปพวกข้อระราน แล้วก็ทำลายผานสามัคคีระรานเนี่ยมันบางคนมันชอบปากระรานาไปกินข้าวไประรานเขาเขาซลเซลเซลผู้หญิงเซลผู้ชายเป็นอย่างไรท่านก็ทะเลาะเบาแหวงกับปากระรานทะเลาะเบาแหวงกันเขาจะได้มีอานะ,ค,ะคำพูด เขาบอกปากเหม็นอมยานั่นแหละเบื้องล่างนั่นแหละแล้วไปโทษใครลนะ่ะแล้วไม่ใช่ปากระรานี่มันไม่ใช่เสียมันไม่ใช่เดือดอร้อนเฉพาะเรานะกลุ่มที่ปลายด้วยก็เดือดอร้อนบางทีคำพูดคำสองคำเนี่ยมันเดือดอร้อนไประรานเขาทำไมฝึกไม่ดีนี่ เพงไม่ดีก็พ่อแม่สั่งสอนมาไม่ดีไงเพราะว่าเป็นพฤติกรรมของบ้านเหมือนกันบางทีมันก็พฤติกรรมมันเกิดจากบ้านเหมือนกันอย่าลืมว่าทําอะไรในมันติดนะลูกทุกคนเนี่ยเดินต้องบนพ่อแม่ทานไม่ไม่พ่อก็แม่ถ้าทรงก็อีกทรงหนึ่งถ้าเดินเนี่ยมันจะมีพันธุก,กรรมของมันอยู่แล้วมันจะเรียนแบบมันติดมาพระราชาพระองค์ก็เป็น ในพระเจ้าตรัสเล่าให้ฟังถึงอดีตของพระองค์ที่ว่าเสวยพระชาติเป็นปุโรหิตาจารย์ประจําพระราชาพระราชาก็ปวดหัวสมัยก่อนก็นานๆก่ปวดสมองนานๆข้ามันขึ้นมาตอนนี้เขาเรียกปวดกระบาลเพราะอะไรเพราะว่าอยู่ดีๆ ม้าของพระองค์เดินม้าของพระองค์ขาปเป๋ม้าที่ทรงโปรดปรานที่สุดม้าออกสงครามเลี้ยงอย่างดีท่านเป็นม้ามงคลม้ามงคลเดินขาปเป๋ได้ไงก็เอาแพทย์ที่เกี่ยวกับสัตวแพทย์มาตรวจแก้ไขกันอะไรกันนะไม่หายขาเป๋ ก็มาบ่นให้ปรโรหิตาจายงคือพระเจ้าเสว,ย,สว,ย,พสวยพระชาติเป็นปรโรหิตาจายงพระองค์ว่าเนี่ยเราแก้ไขปัญหาไม่ตกเพราะม้าของเราขาเป๋เราเสียดายมากเราจะหาตัวอื่นมาแทนก็นไม่ได้่านอย่าลืมว่าม้ามงคลมันหาง่ายนะวัวเนี่ยเขาบอกว่าท่านาใบโพเนี่หายากท่านดูวัวนะท่านถ้าพา,าตอนนี้เป็นรูปใบโพเนี่ยหายาก สมัยก่อนทางบ้านอาตมาเทียานะ่ะเขาเขาเขาเป็นชาวนาเขาจะเล่นวัวกันคือตลาดเ,เ,เขาจะมีกลุ่มอยู่ตลดาดตะบัววิธีการเขาเล่นวัวเขาจะหาวัวเนี่ยหน้าแดน่นเป็นรูปใบโพหูด่างหางดอกและกรีบเท้าต้องขาวด้วยหน้าแดน่นหูด่างหางดอกกรีบเท้าขาว เขาเลกันจมูกจะแดงๆแล้วก็เอาทุบขวดมาเหลาเขาเหลาแล้วก็เอาใช้อะไรฮะเขาไม่ใช้น้ำมันทานนะท่านอ่ะเหลาเขาเพอให้มันมันไม่เป็นเสี้ยนอ่ะแล้วก็ใช้ใบตองใบตองแห้งเลท่านขยี้ขยี้แล้วขัดนี่ขัดแล้วหมุนหมุนแล้วก็ถูขึ้นถูหลบไปเงาแป๊บเขาอวดวัวกันเดนิวัวหน้าใบโพมีเหรอท่านยากนะ หายากในบริษัทมงคลเขาเรียกหน้าใบโพแก่แล้วคุยความหลังเพราะว่าตลาดตลาดขก่ตายไปแล้วแตล่ลูกสาวเป็นพี่ๆเป็นน้องๆยังอยู่ถ้าตลาดยาสวัสดิ์เขาล้วงโววสวยแต่ถ้ามันไปขิดกันนะโวไปขิดกันฮนะถ้าเขามันหักนะอาจจะเป็นโรคชนิดหนึง่งเขาเรียกประรวดหนองมันจะกินแล้วมันจะกินสมอง ดูเหมือนคนเป็นมะเร็งที่สมองนะท่านเป็นประหลอดเราสาไม่หายนั้นอ้วกควายยังไม่ขีดกันท่านถ้าเขาหากเป็นประหลอดมันทรมานนะเออเป็ปีกนฬาของเราลองเอาเรามาขีดันบ้างสิท่านไม่ใช่เรื่องสนุกหรอกชนวัวชนควายไม่ใช่เรื่องสนุกนะท่านนะติ๊กติ๊กกายกัดปลาไม่ใช่เรื่องสนุกหรอกท่านบาปทั้งนั้นแหละ เฮ้ยเราสนุกบาปเท่านั้นมันไม่ทนนั้นหรอกมันไม่ถนัดสัตว์มันก็ไม่อยากเจ็บสัตว์มันจะขีดกันเนี่ยหนึ่งแย่งคู่ครองกันอย่างตัวเมียว่ากันนะอีตัวเมียไม่มีแย่งตัวผู้ท่านไม่มีแต่ตัวผู้มันแย่งตัวเมียสองครองกามไปหัวหน้าฝูงดูหัวหน้าโขลงต้องประลองกําลังกันถามว่ามันอยากเป็นไหม บางทีมันก็เป็นการถ่ายทอดล้วทีอัตมาก็นั่งวิจัยวิจัยสัตว์ไอ้บาตัวก็อยากเป็นอยากคุมอยากคุมฝูงอยากคุมอะไรอยากคุมกลุ่มแต่บางตัวเขาต้องหาว่ากลุ่มเขาจะรอดได้เนี่ย,ยลิงเนี้ยแต่อัตัวนั้นชนะตัวนั้นจะต้องคุมฝูงเพราะว่าเป็นการบริหารวัวมันไม่ได้ลงคะแนนมันไม่ได้มีการสอบอะไรท่านไม่มีการวิ่งเต้น ไม่มีการรับเสินบางขาเส้นบนเนี่ยสัตว์ทั้งหลายมันก็ต้องลองกันไม่งั้นมันพาพาไปไม่รอดหรอกแล้วไอ้ตัวพวกเนี้นะจะต้องมีประสบประการสูงจะต้องถูกฝึกถูกลังแก้ถูกอะไรต่ออะไรน,นะสารพัดจนฝั่งมึงจะแกร่งเก่งแล้วพลังจะต้องสูงกว่าเขาแล้ววัวพนีีจะไม่สงสิงกระตุบตัวเมียเยอะเพื่อนนะฮะเพราะความรับผิดชอบของ การบริหารฝูงเพราะฉันเป็นมนุษย์ก็เหมือนกันแต่มนุษย์มันมนุษย์มันบริหารนี่มันก็ใช้สติปัญญามนุษย์คนใดใช้กำลังก็ถือว่าใช้ไม่ได้ใช้สติปัญญาแลวสติปัญญานั้นจนเขาไว้วางใจเขาจะมีระบบเอ่อสมัยก่อนนี้จะมีระบบของกันการเป็นผู้นำโดยการผ่าน,ผ,านผ่านการรบ การสงครามบางคนก็ไปเป็นนักวางแผนเสียบางคนเป็นนักรบนักรบส่วนใหญ่หร่างกายต้องแข็งแรงนำการรบได้และต่อมาก็ตําแหน่งจะถูกยกย่องส่งเสริมขึ้นถ้าลงชนะจริงๆก็กลายเป็นเจ้าเมืองเป็นพระมหากษาตัตรไิย์ปงานาทันแต่ก็ต้องมีองค์ความรู้เยอะแยะข้าศึกกขาไม่ได้รบกัน มันต้องมีแผนก่อนแล้วเดินตามแผนวางตำแหน่งดูมารุกสิมารุกจะรุกไปเนี่ยบางทีต้องถอยธนูกระดานมารุกเหรอม้าจะวิ่งแต่ละทีเนี่ยท่านย่างสามขุมยังไงเขาเรียกสามขุมเนี่ยข้ามระยะสามขุมเนี่ยหนึ่งตาแล้วข้าไปตาที่จะไปโหลดตรงนี้นนเขาเรียกย่างสามขุมแล้วเรือล่ะแล้วโคนล่ะแล้วตัวขุนล่ะ มาสองโคนเท่าไหร่ล่ะเม็ดอีกล่ะมีอะไรถ้่ไมารูกอะไรมีอะไรมีเบี้ยมีเม็ดมีโคนอ,อมีมา้ามีเรือขุนตัวสุดท้ายต้องคุมคุมให้อยู่แต่คนจะคุมขุนอยู่ก็คือนี่นี่นี่ไอ้คนที่เดินนี่ที่เปกษัตรายกษัตรายกษะตริยกรัตริยที่เป็นเนจ้ามงเจ้าเมืองนอะ่ะคุณต้องผ่านผ่านมให้หมด ต่อมาก็นะกลายไปละเขาก็ได้สมบูรณาญาสิทธิราชมันมีการยกย่องหรือปราบดาพิเศษบาดาพิเศษหมายความว่าข้าราชการเหล่านี้เห็นว่าพระมกษัตริย์หรือจักรพรรดิหรือฮ่องเต้นเนี่ยช้ยจะเสพสุขเกินไปแล้วถ้าเขาไม่ไปทุบทิ้งนะไม่ใส่กระสอบทิ้ง ขาก็ปราบดาพิเศษรวมกันยกย่องคนนี้มานเนี่ยเขาเรียกปราบดาพิเศษแต่การมันก็ผ่านไปจนทั้งอะไรฮะมาเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชอันนี้มันต้องเกี่ยวข้องกับต่างประ,ทประเทศมีความรู้มีองค์ความรู้และต้องมีคนที่มีความรู้สมัยนี้เราเรียกว่าประชาธิปไตยอันมีพระกษมตริย์ทรงเป็นพระประมุกแล้วก็ทรงเป็นพระประมุขที่อะฮะที่ทรงเอื้ออํานวยดูสิท่าน เดี๋ยวก็น้ําท่วมอีกแล้วเดี๋ยวก็ไฟไหมเดี๋ยวก็นู่นนี่นี่นั่นนะฮะก็ท่งแต่งตั้งองคมนตรีแล้วการที่ปช่วยเหือแต่ละครั้งองคมนตรีก็ต้องประชุมกันกราบบ่งคมทูลจะทรงช่วยเหลืออะไรก็ล้วนแต่เป็นพระราชทรัพย์ที่จะพระราชทานไปให้ประชาชนแตอ่อีกระบบหนึ่ง อ,อันมีพระมหากษัตย์ทรงเป็นพระพระมุกก็แบ่งแล้วก็เวียงวางครั้งนาเอาสมัยน,นี้ก็อะไรฮะสมัยน,นี้ก็ฝันนี้ที่บัญญตัติฝันนี้ที่บัญญัตินี่ก็ต้องออกกฎหมายเพราะฉะนั้นการเลือกสสเนี่ยมีความสําคัญนะท่านผู้ชมการเลือกสสเนี่ยมีความสําคัญอย่างยิ่ง การเลือกออกรทมก็มีสภากรทมก็สำคัญเพราะเป็นเมืองหลวงท่านจะเลือกสอกเนี่ยะจะเลือกสอกเลือกผ้วาเนี่ยท่านต่าง,งคิดเยอะๆนะท่านแล้วคิดลงคิดองค์รวมซิว่าถ้าเราพักนี้พักนี้พักนี้มารวมกันแล้วเนี่ยองความรู้มันพร้อมที่จะ รักสาอะไรจังหวัดบ้านเมืองประเทศชาติได้ไหมถ้าคนมีความรู้เท่ากันหมดลนะ่ะเจ๊งนะท่านนะเพราะศาสนาประเทศไทยเนี่ยดีนะยังมีโยนที่เป็นลูกศิษย์ยังรับใช้ฟรีนะท่านเพราะศาสนาทั้งหมดเนี่ยท่านการศาสนาทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นัเป็นนักบวชนะถ้าเป็นนักบวชนะนนนะจะมีความรู้เท่ากันหมดเหมือนกันหมดถ้าเป็นพระไทยก็ นักธรรมบาลีสองอย่างต่อมาก็เป็นวิชาการทางโลกเลี้ยนให้ตายก็สู้คารวาไม่ได้ดีว่าเขายังรับใช้พระศาสนาฟรีๆนะถ้าเขาไม่รับใช้ฟรีๆล่ะไม่ได้ถ้าไปต่างประเทศนะการพระศาสนาเป็นประเทศไทยถ้าไปต่างประเทศนะเจ๊งท่านฝรั่งไม่มีเวลาและไม่มีอะไรทำฟรีทุกอย่างเป็นเงินหมด พระศาสนาในเมืองไทยนะฮะเมืองไทยเมืองขามเรเมืองพมา่าเนี่ยรทัศนศรีล้องกาด้วยเราจะถูกปลูกฝังมาทําให้ด้วยหาเงินให้ด้วยนะดูอะไรให้จัก,กรให้เสร็จเพราะอะไรเพราะเราใช้คนข้างนอกที่มีความรู้ไม่ใช่นนการบรูชศาสนาไปไม่รอดหรอก ถ้าลองคิดว่าพระองค์กษัตริย์ทรงมีความรู้อะไรบ้างและทรงและทรงแต่งตั้งคนมีความรู้อะไรบ้างทรงเรียกใช้คนมีความรู้อย่างไรเราไม่รู้วิธีการเลยนะเราทรงเลือกยอดคนมาทางนั้นเอาที่เก่งๆมาทางนั้นนี่คือหลักสําคัญพระรูหิตาจารย์จึงมีความสําคัญอ่านมาดูพระรูหิตาจารย์เรื่องนี้อ หันกลับมาลงนี้ด้วยนะลงมาขาไปเนี่ยพวกฤษีจจาย์คือพรุทธเจาพระพุทธเจ้ากขาเรีพระโพธิสัตว์ก็ไปวิเคราะห์มาเป็นยังไงเอเอไปวิเคราะห์ก็ค่อยๆดูก็ในบหมอรักษาไม่หายแล้วเนี่ยอ๋อไม่กี่วันแล้วท่านได้ความได้ความ ก่าวถึงพระราชาบอกหม่อมฉันได้ความแล้วพระเจ้าค่ะได้ความว่าอย่างไรก็ไอคนเลี้ยงม้าน่ะคนเลี้ยงมา้าคนฝึกมา้าเลี้ยงมันก็ต้องฝึกดูนี่ขามันเป๋หรืออาจจะไม่ใช่คนเลี้ยงมา้าอาจจะเป็นหลานคนเลี้ยงม้าก,ก็ได้ขามันเป๋มาเดินอย่างนั้นไอม้ามันก็ต้องสอนมันมันก็เดินกระเพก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 ตุ่มเพกตุ่มเพกอะ่ะ ถ้าพระองค์ตั้งการแก้ไขนะเปลี่ยนคนเลี้ยงมาซะจบพระสังฆกาเปลี่ยนคนเลี้ยงมาก็จบเหมือนที่อาตมาได้กล่าวแล้วว่าบางอย่างบนว่านิทาดดาประจานระรานทำลายผาฟ้าสมคขีนั้นมันเป็นพฤติกรรมจากครอบครัวจากสังคมจากสังคมที่เราอยู่บริบทของสังคมมีความสำคัญ พ่อแม่ก็มีความสําคัญถ้าพ่อแม่ไหว้พระสวดมนต์ลูกมันก็ต้องไหว้พระสวดมนต์ได้ถ้าพ่อแม่ชอบด่าละ่ะลูกมันก็ด่าตามก็เด็กมันเป็นพูดเรียนแบบนี่คยกวาเนียเป็นภาษาที่ใช้แม้แต่ภาษาที่เราพูดอย่างทำไมบางคนถ้าพูดภาษาเราเราต้องพูดภาษาไทยลนะ่ะก็เราเป็นคนไทยเราก็บิดเลยแบบคนไทยแล้วเขียนหนังสือไม่ได้ แต่เราพูดได้ร้องเพลงได้อะไรได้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 รู้บ้างไ่รู้บ้างแต่พูดไปแล้วแต่ก็รู้ในโดยความหมายคำพูดคำจาก็เหมือนกันไอ้ที่เป็นทุพสิทธิ์เนี่ยนะฮะรบทีสมัยก่อนเราตามแบบแต่ปัจจุบันเราเป็นต้นแบบซะแล้วสิดังนั้นเวลาจะพูดจาอะไรจงพิเคราะห์ให้หมดความ สุธรรมูดเขาถว่าจะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความโดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดทำลายความสมัครคีไปโจมตีกันเลยนะเอาว่ามีดีอะไรมาของตัวเองกันนะขันไอเขาชั่วนะเรามีดีไหมเนี่ยอตาตม,มาถามว่าที่คุณดา่ากันเนี่ยอตาตมาก็ดูทุกวันนะที่ว่าเขาเละอย่างนั้นอย่างเนี้คุณมีดีอะไรบ้างเอามาอวดสิฮะ ้ามาอวดได้เอาเลย mm hmm. ก็จำได้แบบอาตมาเขามาเป็นนักเทศก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรก็ต้องพูดเรื่องตัวเองอะท่านแต่ทีนี้คนที่นินทามาก็าตายไปหมดแล้วพระทิน,นทามาก็าตายไปหมดแล้วอาตมาก็เอ๊ะรสุทธัต เามาเป็นเลขาวัดเพราะมาเป็นเลขาวัดเนี่ยบางวันนินต์เทศสองรูปเนี่ยบรพรพะโยมเขาตั้งใจจะมาฟังเทศสองรูปเขาเรียกปุจชาวิสชนาะเป็นธรรมมาสาาาักขาแต่เขาเรียกปุจชาธรรมมาสกขา,าไปว่านั่งร้องวงคุยกันถามกันอะไรกันแต่ปุจชาวิสชนาเป็นศัพท์ที่ใช้ในทางการเทศและสองสมารมทหรือสามธรรมาร้าเทตมาชาติมาที หกธรรม,มาทก็มีแต่บางครั้งพระไม่มาพระไม่มาโยมก็นั่งรอบางครั้งไม่มาสองรูปเจ๋งเลยท่านเพราะก็งคือโยมต้องค้างวัดอีกอะค้างวัดเนี่ยพระในวัดเทศได้จากคัมภีร์เทศได้เรามีตารางแล้วบางเรื่องไปเขาสร้างความหวังว่าจะมีนิมนต์พระ เราต้องประกาศโวงหน้าว่าวันพระหน้าใครนะวันพระนูใ้ใคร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 ตอนนี้มให้มันเหมาะบาทีท่าติดธุระทำไปสบายมาไม่ทันเลยชวนยิ่งเทศมหาชาติคำพีหลวงเสียด้วยเสียเสียด้วยสิเราก็ต้องเตรียมตัวเป,เป็นตัวเป็นตัวอะ เป็นตัวยืนเป็นตัวเป็นตัวสำรองถ้ามาไม่ทนันเราต้องเทศก็ต้องฝึกสิทันเทศเช้าก็อีแบบหนึ่งพวกเรผู้ใหญ่มาฟังเทศกลางวัน,วนก็ทั้งพวกเรผู้ใหญ่ด้วยทั้งคนที่กลับบ้านไปด้วยทั้งคนที่เข้ามาใหม่ด้วยเท่งคืนจับคำพีเทศหรือจะเทศป่าเปล่า,ลาก็ได้แต่สำคัญที่สุดประเทศมหาชาติสิเพราะสุดท้ายทําไงดีวะ จะประสิทธาวรศิลปินชาติที่ทำเพลงที่เป็นศิลปินแห่งชาติบทธรมหารักษาคัมภีเวสันดรคัมภีหลวงทำนองหลวงให้ดีนะแล้สักขามาลายก็รักษาให้ดีแต่บางปีถึงเวลาพระเทศพระเทศไม่มาแล้วการไหนที่ไม่มาล่ะการดังๆที่ไม่มาคือกุมารมัตสีกุมารชูชกกุมารม,มัตสีสมกันนี่ท่าน มักจะเป็นการเอกชูชกุมารมาสัสย์เป็นการหลักเลยแล้วบุรีพระเทพมันก็ไม่เหมือนกันเอาไงว่าทาชูชกเอท่านจุคุณราชวัดคอ,อ,อนเตอร์นายตอนนั้นท่านยังไม่เป็นเจ้าคุณท่านก็ว่า,า,หาให้ฟังท่านก็แผล่ๆฟังเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟังตอมาไปหาเทปคาสสิต ลีนใหญ่อค่เทพบรินขนาดนี้มีขนาดนี้มีมฟังสืบคน้นตัดสินใจเทศเองเป็นนิเทศเองเทพชูโชคเองพอเสียงเข้าหูพอตารางออกชูโชคโดยมาสุนทรเท่านั้นแล้วท่านเอ้หูชาเลยชา,าได้หูชิงอนะ่ะ พอขึ้นเทศก็นึกเอ๊ะเราเกบเขาก็เทกันอย่างนี้แล้วไอ้นี่ก็เทศซ้ำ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 ทำนองหลวงมันต้องซ้ำแน่ๆอยู่แล้วแต่ไอ้ทำนองราชที่ที่แต่งขึ้นมาเนี่ยทำไมมันซ้ำกันเรื่อยๆ้ยก็เลยแต่งเองสุสดเดวชนะท่านทราบข่าวท่านบอกอ๋อเขาว่าแกจะเทชูโชคเราบอกครับมันไม่เข้ากันหน้ากันนะฝึกแล้วสิลงพ่อ อาได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าคุณระดับชั้นเทพไปแล้วเนี่ยเอาพอประมาณประมาณนะมันเสียรลงจากธรรมารเทศท่านโอ้โหช่างผาบอดมหามหารู้ไหมนะมหาเทพชูชกเนี่ยข้างหลังพระประทานอะ่ะพระเข้าหลากกันอะ่ะทางมหาไม่รู้นี่ก็ตมามาเฉยๆเฉย ได้ติดการเทศสามแสนนะเทครั้งแรกอะเอางินคขาว่าได้สามแสนนะเนื่นอาจากเพราะคุณเทศไม่เป็นถ้าคุณเทศเป็นผมก็ไม่ต้องเทศไงเพราะพระท่านกลับไปพระครูเป็นเจ้าคุณแก่กว่าผมที่จะพูดความหมายว่า,วาไอ้ที่พูดทําลายความสมรรถีของบุคคลในในสังคมในชาติเนี่ยพูดทําไม ตัวเองมีดีอะไรเนี่ยมีดีอะไรแสดงความดีมาสิแสดงความดีมาแล้วเวลาเขาสัมภาษณ์ก็เอาสิท่านอย่าเลยสมัคคีมันไม่มีในประเทศไทยอยู่แล้วตอนนี้มันหายนะไปแล้วนะยังจะพูดกันอีกเหรอท่านแล้วเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คิดว่าเ,เัวเองเฟิรหลักผู้ใหญ่มีบทบาทยังจะพูดทำลายความสมัคคีกันอีกเหรอ แล้วมีความดีอะไรนะสมองอะเป็นยังไงก็แหนกแกนแหนกเสียสีย่ำยีบีธาดาทอไม่เป็นประโยชน์เป็นวาจาทุพศาสติ์มีผลทางตัวเองครอบครัวและสังคมแล้วแตมาบอกวมรณาเขาไปสู่ทุกขติไอ้นั่นท่านยังไม่เคยเห็นแต่ปัจจุบันนี้ถามจริงๆเธอะใครที่พูดทำไรย ให้แต่ความสมัครคีนั่งกินข้าวได้ไหมข้างถนนยังนั่งกินข้าวได้ไหมเดินดผสมการค้ายังมีคนแสดงสายตาย,ยินดีไหมไม่มีท่านแม้กระทั่งลูกเมียก็เดือดร้อนไปด้วยรัตนตยานุภาเวนะขอามน่าพระปกป้องน้องพี่ทุกโสโรคภัยจะได้ราวีให้ทุกท่านมีอายุยืนนานยึดมัลลักธรรมองค์สัมพุทธาทานสีภวนายึตเป็นแก่นสาร ให้ทุท่านในยมภพนิภานมีสุขสํารันทุกท่านเถินอาตมภาพแสดงพระธรรมเทศนามาบัดนี้สมสมัยได้เวลาขอสมุติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยปรกการะชนี ว่าจาทุกภาสิทธ์คือการพูดบ่นว่านินทาด่าประจานระรานและทำลายผลานสัม,มคีนะคะฉะนั้นเมื่อเราจะพูดอะไรก็ควรจะพิจเรณาให้เหมาะสมเพราะหากเราใช้วาจาทุกภาสิทธ์เป็นประจำแล้วแล้วก็วาจานั้นจะส่งผลเสียต่อตอนเองครอบครัวและสังคมนะคะวันนี้เราของรายการธรมร,ธรมรัฐธรรมราชหมดลงแล้วค่ะดิฉันสิริสวัสดิ์พายเอกยมศิลป์และเทมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ